ต่อไปนะคะจะเป็นการที่จะ record กันบ้างนะคะ บางครั้งอาจารย์สอนสด อาจารย์อยากจะเก็บ เจ้าตัวของการบรรยายครั้งนี้เอาไว้นะคะ เพื่อจะแชร์ต่อไปหรือว่าใช้ในครั้งต่อไป หรือว่าให้กับผู้เรียนที่ไม่ได้เข้าฟังสอนสดในครั้งนี้นะคะ ได้ทำการศึกษาด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งวิธีการนะคะ อาจารย์ก็ meeting นี่แหละค่ะ แล้วอาจารย์นะคะมาที่ more action นะคะ จากนั้นเลือกคำว่า start recording ค่ะ สังเกตนะคะสัญลักษณ์ของอาจารย์นะคะ จะเป็นสีแดงนะคะอยู่ตรงด้านนี้ เพื่อที่จะแสดงว่านะคะอาจารย์ได้ทำการ record อยู่นะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปแชร์เอกสารกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ แชร์ แล้วเลือกนะคะ ไฟล์ PDF ขึ้นมา ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์ PDF อาจารย์ก็สามารถที่จะสอนนะคะพร้อมไฟล์ PDF นะคะด้านล่างได้นะคะ สามารถที่จะใช้ไฮไลท์นะคะปากกา เพื่อที่จะไฮไลท์ข้อความต่างๆ นี่จะเป็นฟังก์ชันของโปรแกรมที่อาจารย์เปิดนะคะ อย่างเมื่อกี้ใช้ตัว PowerPoint นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของ PowerPoint ตรงนี้เป็น PDF นะคะ ใช้ตัว Adobe Acrobat เปิดนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะคะ อยากจะกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะดูว่าในห้องสอนของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์มากนะคะ มีผู้เรียนนะคะ เข้ามาในห้องเรียนตอนที่เรากำลังสอนสดตัวนี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นผู้เรียนอยู่นะคะ เอาละ ทีนี้ต้องการที่จะกลับมานะคะ เพื่อที่จะดูนี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีรูปนะคะของอาจารย์เป็นกรอบเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยากจะให้เข้ามานะคะเป็น หน้าของอาจารย์เต็มๆนะคะ อาจารย์ต้องปิด Stop Sharing เอกสารก่อนนะคะ ก็จะกลับเข้ามานะคะในหน้าของการสนทนากันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต้องการจะหยุดการบันทึกการไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ อาจารย์ก็มาที่กดปุ่มจุด3จุดนะคะ More Option ตรงนี้คลิกค่ะ แล้วก็เลือก Stop Recording จะเป็นการหยุดการบันทึกนะคะ การ ไลฟ์ ในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าการไลฟ์ยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ เพียงแค่ไม่ได้บันทึกเท่านั้นเอง กรณีที่ต้องการจะหยุดการเผยแพร่นะคะ อาจารย์ต้องคลิกปุ่ม Hang up นะคะ ถึงแม้จะหยุดการบันทึกแล้ว แต่ภาพยังคงเผยแพร่นะคะ อาจารย์ต้องเน้นตรงนี้นะคะ อยากจะหยุดการเผยแพร่ภาพสดในครั้งนี้ กดปุ่ม Hang up ค่ะ